โหจะล้างรถสักทีก็ยุ่งยากเหลือเกิน เครื่องไม้เครื่องมือต้องมาเตรียมสาย ต่อสายอีกยุ่งยาก มีเครื่องมือที่มันสะดวกกว่านี้ไหม เดี๋ยวจะพาไปชมครับ มาแล้วตัวช่วยของเรา สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องอัดฉีดแรงดันสูงไร้สายไร้แบงถ่านยี่ห้อ osuka นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น OCPW607 P1 นะครับ ตัวนี้เองต้องบอกว่าเขาให้ option มาครบมากเลยนะครับ จากที่อ่านข้างกล่องนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่เราเปิดกล่องมาเนี่ยเราจะพบกับกระเป๋าผ้าอย่างดีที่เขาให้มาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าที่ให้มา เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ตากล้องมาดูกันใกล้เลย นี่นะครับ เปิดมาปั๊บต้องบอกว่าตัวนี้เป็น full option นะครับ ที่เขาให้ของแถมมาเยอะมากนะครับ เริ่มจากสายยางก่อนนะครับ สายยางเนี่ยที่ให้แถมมามีเป็นสายยางพร้อมลูกลอยที่เอาไว้ดูดน้ำจากในถังนะครับ แล้วก็มีที่เกาะข้างถังคือจบปัญหาเรื่องสายหลุดออกจากถังนะครับ ตัวนี้คือเกาะแล้วก็สามารถที่จะจุ่มเอาไว้ในถังได้ แล้วก็สามารถทำให้กรองเนี่ยมันลอยได้โดยที่ใช้เป็นลูกบอลตรงนี้ลอยนะครับ อันนี้คือของแถมชิ้นแรกนะครับ ของแถมชิ้นต่อไปที่บอกว่าให้มาครบนี่คือเวลาเราออกนอกสถานที่นะครับ เราสามารถ เอาถังน้ำที่เป็นถังน้ำ ที่เขาแถมมานะครับ สามารถ คลี่ออกมาแบบนี้แล้วก็เติมน้ำลงไปได้เลย แล้วก็สามารถที่จะยกหิ้วไปล้างตรงจุดไหนก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างรถแทรกเตอร์กันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หมดฤดูกาลในส่วนของการที่ไปทำไร่แล้ว เดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนที่จะนำเข้าไปเก็บนะครับ ของแถมชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สายที่ตัวนี้เราจะสามารถจุ่มลงไปในขวดได้นะครับ แล้วก็ไปต่อกับตัวของเครื่อง จะบอกว่าของแถมเยอะมากนะครับ ต่อไปนะครับ ที่ เขาแถมมานะครับ หัวฉีดนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชุดนะครับ คือ หัวฉีดที่สามารถปรับได้ 6 รูปแบบตรงนี้เองเนี่ยสามารถ ปรับน้ำนะครับ ที่จะออกจากปลายหัวฉีดตัวนี้ได้ 6 รูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เองนะครับ เป็น หัวฉีดที่เป็นหัวฉีด 90 องศานะครับ สามารถที่จะใส่เข้าไปล้างใต้รถนะครับ ที่เราฉีดไม่ถึงหรือเวลาเราล้างแอร์นะครับ สามารถที่จะใช้ตัวนี้เข้าไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะล้างคอยเย็นของแผงแอร์ได้ อันนี้คือหัวฉีดแบบ 90 องศานะครับ แต่ก็สามารถปรับตรงแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังที่แถมมาเป็นหัวฉีดโฟมนะครับ เวลาเราผสมน้ำยาโฟมเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะพ่นออกมาเป็นโฟมใส่ที่รถได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่แถมมาในกล่องนะครับ ต่อไปนะครับ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ตัวต่อนะครับ ที่จะต่อจากตัวเครื่องเนี่ย จะเป็นด้ามต่อแบบสวมเร็วตัวนี้คือสามารถเสียบกับตัวเครื่องได้ เราสามารถปรับใช้ตามความเหมาะสม เช่น ถ้าเราต้องการยาวนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาสีแดงต่อจากตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ต่อที่หัวฉีด แต่ถ้าเกิดเราต้องการสั้น เราก็สามารถที่จะเอาหัวฉีดเนี่ยเสียบกับตัวเครื่องได้เลย ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ Multi Power Plus ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ 5 แอมป์แล้วยังเป็น Aqua Guard คือตัวนี้เองจะเป็นแบตเตอรี่ที่เขา proof มาในเรื่องของการป้องกันน้ำไม่ให้เข้าสู่ แบตเตอรี่หรือวงจร ที่เวลาเราใช้งานเนี่ยอาจจะมีไอน้ำหรือ กระเด็นเข้าไปนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นแบตเตอรี่ที่เขาเรียกว่ารุ่น Aqua Guard ตัวนี้ 5 แอมป์นะครับ ให้มาสำหรับใช้กับตัวเครื่อง คราวนี้ ของแถม Accessory ตัวอื่นนะครับ ที่เป็นสำคัญสำคัญเลยก็คือว่า จะเป็น ชุด fast charge นะครับที่ให้มาสำหรับ ตัวเครื่องมือที่เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ ชาร์จแบต 5 แอมป์เนี่ยอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นปืนฉีดน้ำ หรือว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยตัวนี้ใช้มอเตอร์ brushless นะครับ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง แล้วก็ โปรแกรมของเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับ โดยระดับที่1นะครับ จะเป็นการปรับระดับอยู่ที่ 30 บาร์นะครับ ส่วนระดับที่2นะครับ ก็จะอยู่ที่ 45 บาร์นะครับ แล้วก็ระดับที่3เนี่ยอยู่ที่ 60 บาร์นะครับ ในส่วนของน้ำนะครับ ระดับที่1เนี่ยก็จะอยู่ที่ 4.9 ลิตรต่อนาทีนะครับ ระดับที่ 2 อยู่ที่ 5 ลิตรต่อนาที แล้วก็ระดับที่3เนี่ยก็จะอยู่ที่ 5.2 ลิตรต่อนาที ตรงนี้เองนะครับ มีน้ำหนักเมื่อรวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1.97 กิโลนะครับ แล้วก็การออกแบบ ไกนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถจับถนัดมือคือทำงานโดยการใช้ 4 นิ้วของเราเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงาน คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อใช้งานกันนะครับ เพื่อที่จะทำการ ล้างรถแทรกเตอร์ก่อนที่จะนำเข้าไปเก็บที่โรงรถนะครับ เราก็จะทำความสะอาดก่อน ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการประกอบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็เสียบเข้าสู่ด้านล่างให้ล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อหัวฉีดที่เราต้องการใช้งาน ที่ผมบอกว่ามันเป็น หัวฉีดแบบสวมเดียวก็คือเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนล็อก ในส่วนของปลายตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไป ตามร่องนะครับ เสียบให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการหมุนล็อกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันจะมีชุดล็อกเนี่ย เราจะต้องหมุนตัวสีดำเนี่ยให้มาตรงตรงนี้ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยว ผมทำการต่อสายก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เตรียมเอาเครื่องเนี่ย ฉีดทดสอบน้ำให้ดูนะครับ อันนี้ผมได้ทำการประกอบสายน้ำเข้าที่ด้านล่างของตัวเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ฉีดน้ำทดสอบให้ดูนะครับ ว่าที่ผมบอกว่าแรงดัน เครื่องตัวนี้มันแรงจริงนะครับสำหรับการทำความสะอาดเนี่ยมันจริงไหมแล้วก็หัวฉีดที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันสามารถปรับได้ 6 ระดับแบบอย่างไรได้บ้างนะครับ เริ่มเลย เป็นไงบ้างครับได้ดูในเรื่องของ การใช้งานของตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าการทำงานเนี่ยที่เขาแถมอุปกรณ์มาในแต่ละชิ้นนะครับ มันสามารถที่จะเอามาใช้กับหน้างานเนี่ยได้สะดวกนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ ปืนฉีดน้ำหรือว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่นเก่าๆเนี่ยเราจะจำเป็นที่จะต้องมีการลากสายนะครับ แล้วก็ต่อกับไฟ 220 นะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายมากสำหรับการที่นำมาใช้กับระบบน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ที่มันเป็นแบตเตอรี่นะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟ DC 20 โวลต์นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเกิดความปลอดภัยในการทำงานกับน้ำแบบนี้ได้นะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถดูที่รายละเอียดด้านล่างของวิดีโอนะครับ ผมได้ลงรายละเอียดไว้แล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่ ปักหมุดของคอมเมนต์ด้านล่าง สามารถสั่งซื้อจากตัวแทนของบริษัทโดยตรงได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่เข้ามาดูการรีวิวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับยี่ห้อosukaสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไป วันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ